จึงบอกว่าเวลาเราคิดมาปุ๊บให้รีบทิ้ง เร็วที่สุด ดับภพให้ไวที่สุด ภพใหม่ก็จะไม่มี แต่เวลามันหลุดไปคิดเนี่ยเราไม่ทัน เราไปทันอีกทีตอนมันคิดไปไกลแล้ว แล้วค่อยรู้ตัว เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก หลุดไปคิดปุ๊บ คิดต่อไปสักพักเพิ่งรู้ว่าคิด อ้าวลืมลมแล้วดึงกลับมาที่ลม เห็นไหม ระหว่างเนี้ยเราเผลอตลอดเลย ตรงเนี้ยคือความเพลิน พระองค์สอนว่าให้เราละความเพลินคือทำความเพลินเนี่ยให้สั้นลงสั้นลงสั้นลง เรื่อยๆ พระองค์จึงสอนให้เราละนันทิ ละความเพลิน คิดมาแล้วทิ้งสุขมาแล้วทิ้งทุกข์มาแล้วทิ้ง กลับมารู้ลมหายใจเข้าไว้ ตั้งจิตอยู่ที่กาย หลักการทำแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อน